ครับ ชิ้นงานต่อไปนี้นะครับเป็นการเชื่อมสาธิตนะครับ ชิ้นงานใบงานที่3เชื่อม OH 4G PE นะครับ ก็ให้สังเกตว่าชิ้นงานจะต้องอยู่เหนือศีรษะของผู้เชื่อมนะครับ โอเคครับต่อไปก็ จะเป็นทำการเชื่อม loose part นะครับ ด้วยกระแสไฟ100 แอมป์นะครับ เริ่มได้เลยครับ หลักการสำคัญก็คือให้ดูมุมลวดนะครับ มุมทังสเตนนะครับแล้วก็การป้อนลวดว่าให้โผล่ให้ปลายลวดโผล่ขึ้นมาทะลุมาด้านหลังประมาณเท่าไหร่นะครับ ความเร็ว ตกแตกเหรอ
ขี้ทรายเข้าตา
ขี้ทราย
ปิดฝาที่ใส่เข้าตา ใครแกล้ง
โอเคครับก็ โอเคครับ ดูการ วางมือเชื่อมนะครับแล้วก็ลวดเชื่อม พาดอยู่กับร่อง นะครับ
เติมลดแสงหน่อยเติม
ให้ดู ระยะ ห่างของเปลวอาร์คนะครับทังสเตนกับ
โฟกัสหลุด
บ่อหลอมละลาย คือมันจะไปด้วยความเร็วสม่ำเสมอนะครับเราจะ แช่หรือว่าหยุดไม่ได้นะครับ ไม่งั้นแนวจะเป็นยุบด้านหลังนะครับ
พี่จะดูหลังชิ้นงานป่ะ
ดูด้วยครับก็ นะครับภาพนี้ก็ให้ดูว่า ด้านหลังชิ้นงานแนวซึมลึกเนี่ยครับลวดเชื่อม จะโผล่มา ประมาณเท่ากับ diameter นะครับ 2.4 ลวดขนาดลวดเชื่อม 2.4 นะครับ มันก็จะมาสร้างแนวซึมลึกอยู่ด้านหลังนะครับ โอเคครับ ดูว่าปลายลวดเชื่อมนะครับจะใส่แค่ละลายลวดเชื่อม แค่ซ้ายขวาแคบๆนะครับ ลวดเติมต้องเข้ามาที่บ่อหลอม อย่างต่อเนื่องนะครับห้ามจะไม่ขาดช่วง จะชิดมากครับระยะอาร์คทังสเตนกับบ่อหลอมละลายเนี่ยประมาณ 1-2 มิลเท่านั้นครับ โอเค จับยูได้ไหม เอาให้จบนะ
ไล่หน้าเสร็จแล้ว
ก็เหลืออีกนิดนึงครับ
เดี๋ยว
แม่เขาเชื่อมหลายรอบเนี่ย
เริ่มหลายรอบใช่ใช่
ตอนนี้เที่ยวแรกอยู่
เดี๋ยวผมเทลเลยดีกว่า
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อฟังดิ ภาษาอังกฤษ อ่านไม่มีนะ
มา
ครับ
รอบใหม่แล้ว
นี่ก็
มาแล้ว
รอบเดิมครับแต่ยังไม่จบเมื่อกี้คือขยับ ท่านั่ง
ยังไม่จบ
โชว์ดูกล้องเนี่ย
ด้านหลัง
แม่มือบัง
เป็นการเชื่อมแนว root part นะครับคือแนวชั้นที่1นะครับเราจะทำการเชื่อมด้วยกัน4
อันนี้เขา
อืม
ชั้น4แนว
อืมฮึ
ครับ
เอาแสงไว้ก่อน
โอเคก็จบ การเชื่อม root part ไปแล้วนะครับ
ดูลายล่าง
โดยใช้ถ้วยเบอร์4ต่อไปก็จะเป็นแนว hot part
เปิดกระจกได้ป่ะแล้วก็
แล้วเปิดแล้วแกติดได้เหรอ
ได้ เอาตัวนี้เนี่ยตัวพนาเปิดเลย
มันนี่เปิดแล้ว
เพิ่มเปิดเลย
โอเค
เปิดกระจกดูแนวล่างเลย
โอเค
เดี๋ยวดูแนวล่างกันเลย เดี๋ยวจะแป๊บหนึ่งให้ดูแนวล่างแป๊บหนึ่งพี่
ตะคริวกิน ลืมอ๋อ มันเป็นของ
เท่าไหร่พี่
ไม่ถนัด
เพิ่มแสง
เต็มแม็กแล้วเต็มแม็กแล้ว
ตกดตลอดใช่ไหม
ยังไม่มาเลย
เต็มแม็กแล้ว เต็มแม็กแล้ว โอ้
ชาร์จเพจ
เนี่ยพูด เออ
เดี๋ยวขอแท็ก ชิ้นงานนิดนึงยังไม่ได้เชื่อมนะแท็ก ตัวช่วยสตาร์ทนิดนึง
นี่ก็มาแสงไป
ไม่นี่เขาแต่งแป๊บเดียว ไม่เกี่ยวกับนี่แต่ง
แต่งตัวสตาร์ทเฉย
เดี๋ยวเราก็แต่งหัวไปเลย
ตอนนี้คนยืนล้อมเลยเออ
อ่า
ไก่เอาเพจอีกชิ้นมาแท็กเลยไหมที่กันร้อนหรือยัง
พี่พูดตามภาพเลยก็ได้นะ พี่พูดอธิบายตามภาพไปเลยก็ได้นี่คือด้านล่างนะ
ด้านบนนะ
อันนี้คือด้านที่เชื่อมฮะ ด้านที่เชื่อมด้านล่าง
อ๋อในร่องบาก
ฮะพูดอธิบายตามภาพเขาไปเลยก็ได้ครับ
ก็คือ พอเชื่อมเสร็จแล้วนะครับ ลักษณะแนวเชื่อมจะต้องติดชิ้นงาน ทั้งสองเพจทั้งสองชิ้นนะครับจะไม่มีขอบชิ้นงานเหลือนะครับแล้วก็ด้านซึมลึกจะอยู่ด้านบนนะครับ ก็คือจะ หลอมละลายขอบชิ้นงานหมดตลอดแนวนะครับจะไม่เหลือสันขอบชิ้นงานนะครับ บริเวณนี้ทั้งสองข้าง นะครับแล้วก็ ความนูนขึ้นมาจะไม่ต่ำ ความนูนนะครับ จะไม่ต่ำกว่าผิว ชิ้นงานนะครับแค่เสมอเนี่ยก็ถือว่าซึมลึกแล้วนะครับแต่นี้ เพิ่มนูนขึ้นมาประมาณ 0.5 ถึง 1 มิลก็กำลังดีกำลังสวยเลยครับ เพราะว่าถ้าเราทำการเชื่อมชั้นต่อไปเนี่ยมันจะทำให้ความร้อนเนี่ยจะดันให้นูนขึ้นมาอีกครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นการเชื่อมแนว hot path นะครับ จะใช้ ถ้วยนะครับเบอร์ 8 นะครับ เพิ่มกระแสไฟเป็น 120 แอมป์ ตัวนี้คือเชื่อมทับแนวรูทอีกทีหนึ่งนะครับ
ข้างล่าง
ลักษณะก็คือใช้เปลวทังสเตนนะครับเป็นตัวกวาดน้ำเหล็กนะครับ คือหลอมละลายลวด ให้ไปติด ขอบบากร่องบากนะครับทั้งสองข้างนะครับ
ดูกล้องถ่ายนะ
ดูระยะอาร์คความห่างแล้วก็ความเร็วนะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็การป้อนลวดนะครับ ลวดปลายลวดเชื่อมจะอยู่บริเวณกลางบ่อหลอมละลาย ตลอดนะครับแล้วก็จะมีการ เติมเข้ามาที่บ่อหลอมละลายเพื่อสร้างเป็นแนวเชื่อมนะครับ สังเกตดูว่าปลายทังสเตนนะครับก็คือจะหลอมปลายลวดเชื่อม แต่จะไม่ไปตัดตรงลวดเลยครับจะมี ลักษณะบ่อหลอมละลายอยู่ นะครับ ก็คือใช้เทคนิคการควงถ้วยนะครับควงหัวเชื่อม
โอ้โห
ก็คือ ด้านบนก็คือ มองเห็นเป็นแสงไฟแดงๆคือบริเวณที่กำลังทำการเชื่อมอยู่ <laughs> ครับ
ไฟล่าง
แต่ละชั้นนี่ก็จะมีความหนาขึ้นมาได้ประมาณ1 มิลถึง2 มิลนะครับ อยู่ที่ปริมาณการเติมลวด
ล่างเลยก็ได้
ครับ จะใช้ลักษณะข้อมือนะครับเป็นตัวช่วย
โชว์ภาพหลุดไป
ไม่รู้ก็มี
บิดข้อมือบิดข้อมือเพื่อให้ลูกถ้วยมันเคลื่อนที่มา
ที่ก็ช่วยอยู่
ครับสังเกตดูว่า
เมื่อเวลาไปลึกๆแล้วผมมองไม่เห็น
ขณะหยุดเชื่อมเนี่ย
เปิดกระจก
จะแช่หัวเชื่อมไว้เพราะจะมี
ของล่าง
โพสโฟนะครับช่วย
แค่เชื่อมอยู่ข้างล่าง
ครับ
เวลาไปลึกแล้วผมมองเห็นมือ
จะไม่ยกออกมาทันทีเพราะว่าอาจจะเป็นโพโลได้นะครับ
มือบัง
โชว์เขาเปลี่ยนลายใหม่ป่ะโชว์
เองเห็นลายป่ะ
ลายเดิมนะ ลายเดิมนะ
ไม่เองเห็นหรือเปล่า
ถ้าไปลึกๆแล้วจะไม่เห็นแล้วจะเห็นเป็นมืออย่าง
ไม่แล้วทำไมไม่ตามอ่ะ
มันก็มันตามไม่ได้ก็มันตามได้แต่มือไงมือก็จะบังไงเวลาไปลึกๆอ่ะ มือก็จะบังเลย
อันนี้ผมจับละ
เสียไม่ได้มีโต๊ะไง
ไม่มี
อันนี้ผมจับล่างอยู่นะ
เอาจับล่างให้ดูลายเลย
ช่วงเตอร์น่าจะเห็นนะ
แป๊บ เที่ยวแรกเห็นชัดโชว์
ที่แรกเห็นชัดเหรอ
เที่ยวสองไม่เห็นเลย
เดี๋ยวลองดูลายนะเห็นป่ะ
ไหวไหมท่อเลยอ่ะ
ลองดูลายนี้เอา
มันจะได้ไม่ต้องรวมบ่ายแล้วคือทำบ่ายจะได้ไม่ต้องมาเรียกรวมกล้องเครื่องไม่ต้องวุ่นวายท่อมีอยู่
ตอนไหนตอนนี้เหรอ ท่อทีเดียวไปเลย
เอาไหม
ได้
เพราะว่า
ช่วงบ่ายเราตัด
บ่ายคือลุยเลยเพราะว่ากล้องเขาเซตได้อยู่แล้ว
ไม่เอาท่อให้เสร็จไปเลย
ครับดี
บ่ายแล้ว
ตัดทีเดียวรวมไปเลย
ครับ ไม่งั้นเสียเวลาอีกเยอะ
ว่าคนก็เสร็จแล้ว
คือไหนๆก็เสียเวลาอยู่ตรงนี้
เป็นชั่วโมง
ชั่วโมงนึงอีกอะ
ใช่ดีเหมือนกันพี่
ตัดเวลานี้ยากหมดแล้ว ช่วงบ่ายเราก็ได้เต็มที่พรุ่งนี้ก็เต็มที่แล้วก็
บ่ายก็ วิทยากรก็เดินดูได้
รอช่วงบ่ายเสียเวลาอีกชั่วโมงนึงอีก
หรือว่าแนวชั้นที่3นะครับ ก็คือก่อนแนวสุดท้ายนะครับ แนวชั้นนี้ครับต้องสังเกตดีๆนะครับว่า ให้ขอบงานนะครับ เหลือประมาณ
อย่าโดนมืออาจารย์อย่าโดนมืออาจารย์
ความลึกของร่องบากนะครับพอเชื่อมเสร็จแล้วจะเหลือประมาณ 0.5 ถึง 1 มิลนะครับ เพื่อไว้ เป็นจุดให้เราเล็งนะครับในแนวทับหน้าสุดท้ายนะครับจะมีขอบไว้เล็งนะครับ
โชคหาโฟกัสโชค
ลักษณะการควงก็จะเหมือนแนวฮอตพาร์ทนะครับ
ใช่ยัง
หาโฟกัสโอเคแล้วโชคโอเค
เพียงแต่ว่าจะต้องส่ายให้มันกว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะร่องบากจะกว้างขึ้น
แป๊บนึงอาจารย์แป๊บนึง อาจารย์บอกแป๊บนึง
มันร้อนยังไง
มันร้อนมันร้อน มันร้อนเมาสะดุด
แค่ ผมต้องรับร่างแล้วล่ะ
ด้วย
ครับให้ดูลักษณะ ระยะอาร์คครับของทังสเตนกับ
ไปล่างเลยดีกว่า
ปลายรถเชื่อมกับบ่อหลอมนะครับ
ผมลงล่างเลยนะ
ทำไมเป็นอย่างนี้วะ เออว่ะ
ไม่ถนัดนะ ติดตรงไหนต้องขยับยังไงต้องตัวเข้าไปอีกหรือ
มือจังหวะมาบังเต็มเลยเพราะอันนี้จะแค่แสงเวลา
ผมปรับมีตัวนี้
เออเพราะอาจารย์เอามือหนี
มันเลยมันอยู่ท่านี้
มาบัง
ห่างมันโดน
ตัวไปเลยไง
จริงมือมันต้องอยู่ตรงนี้แต่ว่าไม่เป็นไร
อ๋อมันต้อ
ใช่
โดนกล้องโชค
งบริเวณ
ไม่โดนไม่โดน
เออ โอเค พอแล้ว
ตรงนี้เลยนะ
อาจจะต้องควงกว้างหน่อย
เขาต้องห่วงกว้างเลย
ไม่เป็นไรครับ เพื่อให้ได้ภาพคมชัด
ติดไหมเนี่ยติดนะ
โอ้โห
อาจ
รอสัก
เดี๋ยวอาจจะถึงหรือเปล่าถึงหรือเปล่า ถึง
ช่วงถอยเผื่อไว้ด้วย
นิดนึง อาจจะโดนนะโดน
โดนเหรอ
ยังโดนอยู่ ถอยไปนิดนึงได้ไหม
โชคถอย
ครับ ระวังด้วย ก็จะ
เออไล่
ได้อยู่ได้อยู่
ไป
รอบนี้แล้ว
โอเคครับก็ เป็นการต่อแนวนะครับดูการต่อแนวถ้าเราหยุดเนี่ยครับต้องมีการอุ่นย้อนหลังไปประมาณ
ได้ป่ะพี่เติ้งบอก
1 เซนนะครับ
ไปที่นึงแล้วครับพี่
ลักษณะ ข้อมือนะครับจะเป็นการเหมือนการควงนะครับหรือว่าเพื่อให้ลูกถ้วยเนี่ยมันก้าวมา ด้านหน้านะครับ
จัดไป
มุมลวด
หนึ่งดอก
จะขนานกับชิ้นงานให้มากที่สุดนะครับ
ไปเข้าไปที่งาน
มือซ้ายทำหน้าที่ ป้อนลวดเชื่อม เข้าไปอย่างต่อเนื่องสังเกตดูว่าลวดเชื่อมจะไม่ขาดจากบ่อหลอมละลาย นะครับ มือขวาก็ทำการควงหัวเชื่อมมา ใช้เปลวของทังสเตนนะครับสร้างบ่อหลอมนะครับ ดูว่า ระยะเผื่อสำหรับก่อนแนวสุดท้ายเนี่ยจะประมาณ 0.5 ถึง 1 มิล ให้เหลือร่องบาก เพื่อไว้เป็น จุดเล็งนะครับในก่อนที่จะเชื่อมแนว cover แนวสุดท้ายนะครับแนวทับหน้าสุดท้าย ชิ้นงานนี้ยาว 20 เซนนะครับ เชื่อมเสร็จแล้วก็ให้แช่หัวเชื่อมไว้ประมาณ3 วินะครับสำหรับ ให้แก๊สมัน
เออจอดละ
ปกคลุมแนว ลวดใช่ไหมยาวหรือสั้น
เอาตัวตรงนี้ สั้นไปไม่พอ
รถเชื่อม ชุดเติมเขาเก็บไปอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวถ่ายอยู่อะแป๊บ ถ่ายทำอยู่ โอเคไหมครับ
มาย้ายอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
แนว
แนวสุดท้าย
เอาเพจมาแตะเลยไหม ร้อนมือ ฮะเนี่ย ช่วยลดความร้อนตรงไหนได้ไหมที่มันไม่บังเนี่ยได้ไหม
ระดับมือสองได้
ไม่ตอนนี้แผ่นมันร้อน <laughs> อาจารย์ก็เชื่อมยาก
ผมต้องเอามือแตะตลอดนะ
ใช่เพราะอาจารย์ก็ต้องเอามือแนบตลอด
ต้องแตะป่ะ ใช้เอาไหม
ต้องรอให้เย็นป่ะฮะ
เอาจุ่มน้ำไหม
ดีเลยครับ
จุ่มน้ำดีกว่าครับเอาขอครีมแต่งานอยู่ตำแหน่งเดิม
เดี๋ยวแป๊บพี่เดี๋ยวแป๊บนึงขอผมถ่ายนี่แป๊บนึง
มันจะ สวยมาก
เดี๋ยวแป๊บพี่อย่าเพิ่งเอาออกนะ
ครับ มาร์กไว้ก่อน โอเคไหมครับ
เดี๋ยวแป๊บ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ขอถ่ายอยู่ ผมก็เป็นยังไง เดิน ตรงไม่ได้ ผมพยายามมาโคมันกด เขาจะเอาไปจุ่มน้ำ ป่า5 4 3 2
เทป ไปเลยครับอาจารย์เทปเดิน
โอเคครับแนวต่อไป จะเป็นแนวสุดท้ายนะครับแนว cover part นะครับ ใช้กระแสไฟ120 แอมป์นะครับถ้วยเบอร์8ทังสเตนขนาด 2.4 ครับ แนวนี้นะครับหัวใจสำคัญก็คือ ต้องเชื่อมเต็มร่องบากจะไม่เหลือร่องบากของงานให้เห็นนะครับ เพราะถ้าเหลือนี่ถือว่าเป็นจุดตัดคะแนนนะครับ ลักษณะจะเดินจาก start plate เข้ามาหาที่ชิ้นงานนะครับ เทคนิคการควงหัวเชื่อมก็จะเหมือนกับแนว hot path กับแนว interpass นะครับแต่จะกว้าง กว่าทั้งสองแนวนั้นนะครับ ลักษณะก็คือใช้ปลายทังสเตนนะกวาดบ่อหลอมละลายนะครับ กวาดน้ำเหล็ก ให้ไปเต็มขอบทั้งสองข้างนะครับ อยากให้อาจารย์ทุกท่านสังเกตนะครับความเร็วนะครับ จังหวะ ในการควงทังสเตนนะครับมันจะมีจังหวะของมัน
อาจารย์ต้องพักอาจารย์ต้องพัก
นะครับเพื่อที่ว่าเชื่อมเสร็จแล้วเนี่ยขนาดของแนวบีดวิดมันจะใกล้เคียงและเท่ากันตลอด นะครับ เกล็ดของแนวเชื่อมมันก็จะเรียงตาม ลักษณะการส่ายของทังสเตนนะครับ ที่มันแกว่งซ้ายขวาไป ให้สังเกตข้อมือนะครับให้สังเกตข้อมือด้วยแล้วก็ มุมทังสเตนกับมุมลวดนะครับภาพโดยกว้างคือข้อมือนะครับ ลักษณะการหมุน ของหัวเชื่อมนะครับ จะใช้ลักษณะข้อมือบิดเอาไม่ได้ใช้ไหล่นะครับ อันนี้ก็ เห็นกันชัดๆเลยคือปลายทังสเตนกับบ่อหลอมละลายจะชิดกันมากนะครับประมาณ1มิลถึง2มิล ถ้าเคยดูในวิดีโอนะครับก็จะเหมือนไอ้เชื่อมออปติกคือเชื่อมอัตโนมัตินะครับ ประมาณนั้นนะครับ จังหวะความเร็ว นะครับเหมือนเครื่องจักรเชื่อมนะครับ อาจจะมีสะดุดบ้างนะครับก็คือยังเชื่อมได้อยู่นะครับก็ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะขอหยุดสักแป๊บหนึ่งขยับท่านั่งขยับ อะไรให้ถ้ามันล้ามันเมื่อยมองไม่เห็นบ่อหลอมละลายเนี่ยเราหยุดนะครับเราอย่าฝืนนะครับ ถ้าเราฝืนทำการเชื่อมไปเนี่ยมันจะเกิดให้มีปัญหาดีเฟกได้แนวอาจจะคดบ้าง เชื่อมไม่เต็มร่องบากบ้าง ลักษณะการหยุดนะครับลวดจะไม่ขาดจากบ่อหลอมละลายนะครับ
ไฟไม่ทะลุแล้วตอนนี้เพราะว่ามันหลายรอบแล้ว ไอ้นี่มุมนี้ได้เห็นแขนเอียง
เหมือนปลายทังสเตนนะครับจะนำบ่อนำ เนื้อลวดเติมนะครับไปทั้งซ้ายทั้งขวาให้เต็มร่องบาก ลวดเติมจะเติมอย่างต่อเนื่องเข้ามาที่บ่อหลอมละลายนะครับจะไม่ขาดช่วงนะครับเพื่อให้แนวนั้น smooth แล้วก็เรียบเสมอกันตลอด
แต่ตกลง ไหน ดูทีวีหน่อย ดูอะไรนี่ เมื่อคืนเขี่ยอย่างนี้ป่ะ
ไม่ได้เคลียร์
ตอนจบของการเชื่อมนะครับก็จะต้อง แช่หัวเชื่อมไว้ ประมาณสัก3 วินาทีนะครับ เพราะว่ามันจะมี แก๊ส post flow นะครับแก๊ส post flow ปกคลุมไม่ให้อากาศมารวมตัวนะครับ โอเคครับ
ไล่ทีมงาน
เดี๋ยวนะครับ คือเดี๋ยวเอางี้ผม คุยกับแล้วก็คืออยากจะให้ท่อต่อไปเลยนะครับดีมอนท่อต่อไปเลยตอนบ่ายเราจะไม่มาเรียกรวมให้เสียเวลาอีกแล้วเพราะกล้องเขาได้บทเซตกันแล้ว โอเคไหมครับพี่ก็ขออนุญาตดูต่อกันเอาท่อต่อก็จบเลยวันนี้
เดี๋ยว
ท่อเตรียมมาแล้ว
ไล่นี่ก่อน ไล่รอยก่อน
แต่จ่าเจต คนเอา overhead ไปนะก็เดี๋ยวผมรับเอง
มานี่ตามภาพได้เลยฮะ
ครับ อันดับแรกนะครับเราจะ เป็นแนวเชื่อม ชั้นแรกก็คือแนว root part นะครับ แต่เราเชื่อมจากด้านล่างขึ้นมาให้มันซึมลึกมาด้านบนนี้นะครับ การตรวจก็คือขอบของชิ้นงานนะครับ โดนหลอมละลาย ไปกับลวดเชื่อมหมดหรือไม่หมายความว่า มันจะเป็นขอบตรงๆมานะครับ ลักษณะตรงนี้โอเค ไม่เหลือขอบชิ้นงานนะครับ ก็ถือว่าเคลียร์แล้วก็ ความนูน ต่างกันไม่เกิน 1.5 นะครับจุดต่อแนว นะครับ ความกว้าง ต่างกันเกิน2 มิลหรือไม่อันนี้ก็โอเคไม่เกินนะครับ ถือว่าเคลียร์นะครับ
ด้านเชื่อมอันนี้คือด้านที่เชื่อมที่ด้านหลัง
อันนี้ก็คือ แนว cover นะครับแนวเชื่อมสุดท้ายก็เหมือนกันครับก็คือหลักการตรวจก็คือขนาดแนว โตต่างกันเกิน2 มิลหรือไม่ก็คือจะวัดจุดที่เล็กสุด
แนว
แล้วก็จุดที่ใหญ่สุดเอามาหักลบกันนะครับก็จะมีเกณฑ์การให้คะแนนนะครับ จุดต่อ สูงต่างกันเกิน1 มิลหรือไม่เมื่อกี้มีการหยุดก็อาจจะเห็นแต่ก็คือคงไม่เกินอยู่แล้วขนาดนี้ เติมเต็มร่องบาก ก็เติมเต็ม มีรอย undercut หรือไม่ก็คือ รอยกัดแหว่งก็คือมีรอยกัดชิ้นงานเป็นหลุมเป็น จากทางสเตนอาร์คอะไรเงี้ยฮะโอเคอันนี้ก็ถือว่าไม่มี โอเคก็ตอนท้ายหัวท้ายก็เติมเต็ม โอเคครับสำหรับ
ผ่าน
PE 4G